แล้วก็วันนี้มีอีกเมนูหนึ่งนะครับ เป็นปลาทูผัดพริกขิงนะครับ ของสมุทรสงครามนะครับ ของแม่กลองนะครับ ที่ฉลากเขาก็จะมีรูปเมนูอาหารติดให้เราดูด้วยนะครับ ก็มีว่าแบบเอาไปกินกับอะไรได้บ้างนะครับ ก็มีไปกินกับข้าวต้มก็ได้นะครับ กินกับผัดมาม่า อันนี้ผมเคยกินนะ อร่อย กินกับน้ำยาขนมจีนก็ได้นะครับ แล้วก็เอาโรยข้าว มีกระทั่งเอาไปทำกับเฟรนช์ฟรายก็ได้นะครับ อันนี้ก็น่าลองนะ เอาเฟรนช์ฟรายมาทอดแล้วก็ชุบ จุ่มซอสหรือจุ่มชีสแล้วก็มาจุ่มที่น้ำพริกอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้มันจะไม่เชิงน้ำพริกอะครับ มันจะเป็นเหมือนกับข้าวเป็นปลาทูผัดพริกขิงนะครับ คือที่แม่กลองเขาจะดังเรื่องปลาทูเนาะ แล้วเขาก็จะมีพวกน้ำพริก หลายชนิดมากเลยครับ ที่เกี่ยวกับพวกปลาทูอ่ะ ช่วงนี้เราไม่ได้ไปเราก็ ซื้อออนไลน์เอานะครับ รอกินอยู่ที่บ้าน อร่อยเหมือนกัน แพ็คนี้ราคา 255 บาทนะครับ ในแพ็คก็จะมีเป็นถุง ทั้งหมด 3 ถุงนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็ง่ายกับการกินเราด้วยนะครับ แล้วเขาก็ซีลปากถุงมา มันก็ไม่เลอะมือนะครับ เวลาเราจะกินนะครับ แล้วก็แบ่งกินได้ง่ายด้วยนะครับ อันนี้ผมก็จะเอาออกมาแค่ถุงเดียวนะครับ กินวันนี้ โอเค ราคา 250 บาทนี่คือเขารวมค่าส่งแล้วนะครับ ส่งฟรี น่ากินมากเลยครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ผักครับ เห็นเป็นเซตแบบนี้นี่พี่สาวผมจัดมาให้นะครับ น่ารักที่สุดเลย อันนี้เป็น ขิงอ่อนนะครับ มะเขือมีไข่ต้มด้วยครับ กินกับน้ำพริกอันนี้นะครับ อร่อยมากเลยนะครับ ไข่ต้ม กรอบอร่อยเลยครับ ผักกระเจี๊ยบสดครับ อร่อย อร่อยน้ำพริกมากเลยครับ อันนี้
ปลาทูผัดพริกขิง อร่อย
ปลาทูผัดพริกขิงอร่อยครับ
ปลาทูผัดพริกขิงอร่อย ปลาทูผัดพริกขิงอร่อยครับ
ปลาทูผัดพริกขิงอร่อยครับ
ปลาทูผัดพริกขิงอร่อยครับ